สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกลางกองถ่ายสายลับสามมิติค่ะ เมื่อพระเอกผิวเข้มพี่ Poh Natthawut ต้องเข้าฉากโชว์แมนกับนางเอกน้ำตาล พิจักขณาเป็นวันแรก ก็เกิดอาการเข่าอ่อนซะอย่างนั้น แต่เพราะอะไรที่ทำให้สายลับเจ้าเสน่ห์สุดเท่จากยุคหนังขาวดำที่ลงยุคมาโลกปัจจุบันอย่างพี่ป๋อเกิดอาการร่างแหลกได้ขนาดนั้นต้องไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นางเอกน้ำตาล พิจักขณามาเปิดตัวเข้าฉากละครสนุกเรื่องสายลับสามมิติวันแรกก็ถูกใจสุดๆแล้วค่ะ เพราะในเรื่องเป็นตำรวจสาวยุคปัจจุบันที่ต้องปลอมตัวมาสืบคดีต่างๆ โดยฉากแรกท้าทายความฟิตของพระเอก Poh Natthawut เพราะต้องอุ้มน้ำตาลที่กระโดดหนีลงมาจากชั้นสองของบ้าน ซึ่งพี่ป๋อต้องซ้อมอุ้มลม กระโดดคนเดียวและกระโดดแบบอุ้มนางเอก ทั้งวันมีแค่สองคำกระโดดกับอุ้มเท่านั้น งานนี้ศักดิ์ศรีพระเอกบวกกับความหนุ่มแน่น ยังไงพี่ป๋อก็ไม่ยอมทรุด inner ความเป็นสายลับเชนสุภาพบุรุษในยุคอดีตรุนแรงมากค่ะ ก่อนที่จะเห็นณัฐวุฒิตัวจริง หลังเสียง cut ที่พี่ป๋อรีบโชว์ลูกกล้ามที่ท้องแขน พร้อมทิ้งขาลงเก้าอี้แบบแมนสุดๆ อย่างนี้เลยค่ะ
มาวันแรกก็ ให้พี่ป๋ออุ้ม <laughs> แบกรับน้ำหนัก
สบายมากครับ
แปลกใหม่มาก ไม่เคยแบบปลอมตัวแบบนี้แต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็สนุกดีให้เจอพี่ๆนักแสดงพี่ป๋อเป็นวันแรก
ออกมานี่เข้าไปอ้อมแต่พี่ยังไปตามไปอุ้มมาแล้วก็โดดจากชั้นสองลงมา ผมอยากจะถามนิดนึงใครเขียนบทครับเรื่องนี้ แหม
ไม่ได้
เจ้าประคุณลุนช่อง แต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าพี่เก่งพี่เก่ง